องค์ประกอบที่ หก หน่วยที่ สี่ ว่าด้วยเรื่องของการจดบันทึก การบาดเจ็บ และการเกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจะเล็กแค่ไหน เช่นมีดคัตเตอร์อาจจะบาดมือพนักงานที่เตรียมทำแผ่นพับ เพื่อนำเสนอเพื่อนพนักงานด้วยกัน ก็ควรจะมีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร เพราะว่ามันมีเหตุผลสำคัญหลายประการครับ ประการที่หนึ่ง ก็คือเรื่องของการสร้างความตระหนักว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นด้วยสาเหตุอะไร ตรงนี้พนักงานก็ควรจะทราบว่าอุบัติเหตุนั้นมีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นที่ไหน ก็ถือว่าเป็นการบันทึกที่สามารถใช้ในการตรวจสอบได้ เพื่อหาทางแก้ไขปัญหาในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นในกรณีนี้เอง หรือว่าอาจจะเป็นกรณีอื่นๆที่ติดตามมาด้วยกันครับ ที่สำคัญก็คือ หลักฐานของการเกิดอุบัติเหตุที่เป็นลายลักษณ์อักษร สามารถเป็นหลักฐานสำคัญสำหรับตำรวจ สำหรับสถานรักษาพยาบาล หรือว่าสำหรับบริษัทประกันภัยที่นำไปใช้เป็นหลักฐานในการเบิกจ่าย หรือว่าเป็นข้อมูลในการสืบสวนสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นได้ด้วยนะครับ ประเภทของบันทึกการเกิดอุบัติเหตุที่เป็นลายลักษณ์อักษรนั้น มีอยู่หลายรูปแบบครับ แบบฟอร์มการลาป่วยก็สามารถนำไปยืนยันได้ว่า การเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ พนักงานจำเป็นที่จะต้องหยุดงานนานแค่ไหน เราก็จะทราบว่าผลกระทบของอุบัติเหตุนั้นมีมากน้อยขนาดไหน ใบรับรองแพทย์ตรงนี้ก็สามารถเก็บไว้เป็นหลักฐานได้ เพราะว่าใบรับรองแพทย์จะระบุสาเหตุของการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้น และก็สิ่งที่จำเป็นต้องชดเชย หรือว่าทำให้พนักงานของเขาฟื้นฟูจิตใจและก็สภาพร่างกายได้ครับ เช่น ต้องพักผ่อนกี่วัน ต้องได้รับการรักษาพยาบาลอย่างไร สมุดลงทะเบียนการบาดเจ็บในสถานประกอบการ ตรงนี้ก็เป็นหลักฐานที่สำคัญ คือเราสามารถนำมาดูแนวโน้ม หรือว่าอุบัติเหตุมักเกิดขึ้นในรูปแบบไหน เกิดขึ้นที่ใด เอกสารแจ้งเตือนอุบัติเหตุ ตรงนี้เราก็สามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานที่สำคัญได้ด้วยนะครับ ว่าทางสถานประกอบการก็เคยมีมาตรการป้องกันแล้วนะ เรามีเอกสารแจ้งเตือนแล้ว เราก็จะต้องทราบว่าตรงไหนเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงต่ออุบัติเหตุ ผลของการสอบสวนก็เป็นรูปแบบของการบันทึกในรูปแบบหนึ่งด้วยครับ เพราะเมื่อมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้ว คณะกรรมการหรือว่าหัวหน้างานก็จะต้องมีการสืบสวนถึงสาเหตุ และก็สอบสวนพยานด้วย ข้อมูลของพยานตรงนั้น เราก็สามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานยืนยันได้หลายประการครับ ภาพถ่ายก็สามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ กับการประกอบรายงานว่าถ้าเกิดในกรณีที่มีผู้ตรวจสอบมาจากภายนอก หรือว่า external investigator การจดบันทึกของผู้ตรวจสอบ เราก็สามารถนำมาใช้เก็บเป็นหลักฐานที่อาจจะได้ใช้งานต่อไปในอนาคตได้เช่นเดียวกันครับ เอกสารที่เกี่ยวข้องกับการประกันภัย หรือว่าประกันอุบัติเหตุของพนักงาน ตรงนั้นก็เป็นหลักฐานลายลักษณ์อักษรเหมือนกันครับ นอกเหนือจากนั้นก็มีเอกสารที่แสดงถึงการกลับมาทำงานของพนักงานอีกครั้ง อาจจะมีบันทึกข้อมูลของซัพพลายเออร์หรือว่ารายงานทางการแพทย์ของตัวพนักงานที่เจ็บป่วยเอง ทั้งหมดนี้สามารถเก็บมาใช้เป็นหลักฐานในอนาคตได้หมดเหมือนกัน